สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมคลิปเก่าเล่าใหม่กันนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในรายการ หนึ่งวันกับ iฮาร์ท นะครับผม จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
ตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่เชียงใหม่ จังหวัดนี้ผมเพิ่งเคยไปเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับเพื่อนๆ มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวมารอดูกันเลยครับว่าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนเป็นที่แรกไปกันเลยครับหลังจากลงเครื่องมานะครับเพื่อนๆ ท้องผมมันก็บอกว่าเอ็งต้องเติมพลังงานนะ ฉะนั้นที่ที่แรกที่เราจะไปก็คือร้านอาหารนะครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับ
คนเดินนักท่องเที่ยวจะเดินขวักไขว่มากเลย แต่ตอนนี้คือเงียบสนิทเลยอะก็จะมีร้านอาหารดังๆอย่างต่องโต๊ะเต็มต่องเต็มโต๊ะ
อ๋อ
พี่จะชอบเรียกว่าต่องโต๊ะเต็มเพราะว่าโต๊ะมันเต็ม
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน The House by Ginger สำเนียงได้ไหมครับเพื่อนๆ <laughs> เห็นเขาว่าทางร้านเนี่ยมีเมนูที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์สองปีซ้อนนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่มิชลินสตาร์นะครับ เดี๋ยวมีเมนูไหนที่น่าสนใจบ้าง ตามไปชมกันได้เลยครับ หลังจากที่ผมผลักประตูเข้ามาเนี่ยครับเพื่อนๆ สิ่งแรกที่ผมประทับใจเลยก็คือสไตล์การตกแต่งของร้านนี้นะครับ และผมได้รู้ข้อมูลมาจาก พี อาร์ ของร้านนะครับว่าสไตล์ของร้านนี้เนี่ยคือสไตล์ colonial colonial คือรูปแบบการสร้างและตกแต่งบ้าน โดยเริ่มขึ้นเมื่อยุคล่าอาณานิคม ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ ห้าถึงหก รูปแบบในอาคารสมัยนั้นจึงเป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมตะวันตกและของพื้นบ้านในแต่ละประเทศนั้นๆครับโอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาที่อาหารกันดีกว่า ผมกำลังเลือกเมนูอยู่นะ
ข้าวซอยมันมีรสชาติเผ็ดไหมอะ
หลังจากที่ผมสั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็มาเดินเล่นในร้านนะ ที่ร้านเนี่ยเขามีช็อปขายสินค้าพื้นบ้านต่างๆด้วยนะครับเพื่อนๆ น่าสนใจเลยทีเดียว
ให้ตากล้องลองนั่งดีไหมครับ
โอ้ได้ครับ
ว่าไม่ใช่
โอเคครับ หลังจากที่ป่วนร้านเขามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย อาหารก็มาแล้วนะครับ ดูสิครับ น่ากินมากๆ ก่อนจะไปถึงจานพระเอกของเราเนี่ย เรามาดูที่ข้าวซอยกันก่อนนะครับ
เราต้องใส่มะนาวด้วยนะครับ
อืมใส่ไป
อุ๊ยขอโทษครับอาจารย์ ร้านนี้ข้าวซอยดังดังใช่ไหมครับ
ได้แน่นอนครับอาจารย์
ใช่ข้าวซอยดังแต่อันเนี้ยเป็นมิชลิน
นี้จะเป็นอาหารมิชลินใช่ไหม
อันอันนู้นเหรอครับ
ใช่ครับ
งั้นอาจารย์ต้องลองชิมหม้อกล้องนะครับ
ไม่เอาผมไม่อยาก
สำหรับผมที่เป็นคนกินอาหารแล้วหน้านิ่งเนี่ยเมนูนี้ถือว่าอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ
อร่อยนะ
จะมีการราดน้ำกะทิลงไปโอเคไหมครับ
มาถึงเมนูที่เป็นพระเอกของเรานะครับเพื่อนๆ เมนูนี้เนี่ยได้รับรางวัลมิชลินไกด์นะครับผม ซึ่งเป็น appetizer ของทางร้านนะครับ
มันคืออะไรครับเนี่ย
มิชลิน
คืออันนี้ดังใช่ไหมเรโอ
ความท่องเที่ยวแล้วอาจารย์ต้อง
ใช่เอาเข้าปากเอาเข้าปากเลยนั่นแหละเป็นไงบ้าง
มี character ได้ครับ
character ของใครอ่ะไม่เอา
ของ
คือหลังจากที่ผมกินไม้นี้เข้าไปเนี่ย ผมก็กินของอย่างอื่นในสำรับรัวๆเลยนะครับเพื่อนๆ จนลืมถ่ายอ่ะ <laughs> โดยสำรับนี้นะครับจะประกอบไปด้วยปอเปี๊ยะกุ้งทอด เมี่ยงคำ ถุงทองลาบไก่ ม้าห่อ ผักบุ้งทอดกรอบครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้ามาที่ร้านนี้เนี่ยลองสั่งเมนูนี้กันได้นะครับ อร่อยมากๆ และยังมีเมนูอื่นที่น่าสนใจอีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว ผมขอจัดการกับมันก่อน
หมูกรอบคั่วมะแขว่นนะครับ กินไหม อร่อย
โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผมกินอิ่มแล้วเนี่ย ผมว่าจะไปเดินใช้พลังงานกันสักหน่อย ตามมาเลยครับ
เข้าห้องน้ำครับเข้าห้องน้ำ
ตอนนี้เราอยู่ที่ผาช่อ แกรนด์แคนยอนเมืองไทย งดงามโดนใจไม่ธรรมดา นี่อยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติแม่วาง คือผาช่อเนี่ยเพิ่งก่อตั้งเมื่อปี สองห้าห้าสอง นะเพื่อนๆ ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียว งั้นผมขออาสาพาเพื่อนๆไปเที่ยวผาช่อกันเลยนะ ไปกันเลยครับ
อ๋อสี่ร้อย
ยอดครับ ระวังด้วยนะครับ คนที่อยากมานะครับ ผมแนะนำนะครับ แต่งกายให้มิดชิดครับ อย่ามีช่องครับ ไม่งั้นมดแดงอาจจะเข้าไปได้ครับผม
จริงเหรอ
แค่นี้ยังไม่มีชิดพอหรอ
คือที่ผาช่อเนี่ยเขาจะมีทางไว้ให้เราเดินครับเพื่อนๆ ถ้าเราเดินมาถึงจุดพีคของผาช่อแล้วเนี่ย ก็อย่างในภาพเลยครับ มันดูอลังการไม่แปลกเลยที่เรียกว่าแกรนด์แคนยอนเมืองไทย
ถ้าเป็นถ้าเป็นอเมริกาเขาจะเรียกว่า Outer Loop Outer Loop ก็คือเป็นหินทรายที่แบบโดนลมพัด โดนลมพัดโดนอะไรอย่างเงี้ยพัดจนกลายเป็นช่องแบบลมอย่างเงี้ยนี่ก็คือ ไอ้ฝนน้ำมันเซาะ
อืม
พอน้ำมันเซาะเสร็จจริงๆแล้ว
ใช่ครับ ความสวยงามรอเราอยู่ข้างๆครับ
จริงๆแล้ว
จากที่สังเกตได้บริเวณขวามือ
มัน มันอันตรายนะเอาจริงๆ
มันเสี่ยงถล่มใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะไม่รู้ไงว่าหินอะไรมันแข็งหินอะไรมันอ่อน
นี่ครับผม ก็จะเป็นหนังป้ายที่เขาบอกนะครับคือการกัดเซาะ
เพราะว่าตอนที่ไป Outer Loop ที่อเมริกาเขาก็บอกว่าตรงเนี้ยเข้าไม่ได้
จากลมจากฝนนะครับทำให้มันเกิดเป็นคล้ายๆกับเสาโลมา
ก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้
โอเค เดี๋ยวขอเดินกลับก่อนนะครับผม
ดูแคบค่อนข้างแคบมากเลยนะครับคนตัวใหญ่น่าเดินลำบากนะครับแบบตากล้องข้างหลังผมนี่ก็ค่อนข้าง โดนพอสมควรครับ
เขาเขาอาจจะเดินไม่ได้ใช่ไหมครับ ดูแล้วเหมือนเขาจะกำลังจะติดแล้วครับ
เดี๋ยว
ครับ
เปียกว่าไม่เปียกนะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครมีโอกาส ผมอยากให้ลองมาเที่ยวที่ผาช่อนี้ดูนะครับ ถ้าใครอยากเปิดประสบการณ์เพิ่มที่นี่เลยครับ และหลังจากที่เราชมธรรมชาติกันมาพอสมควรแล้วเนี่ย ผมก็อยากเห็นวิถีชีวิตของคนเมืองเชียงใหม่นะว่าหลังพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยจะเป็นยังไง ไปกันเลยครับ
เราก็มาอยู่กันตรงประตูท่าแพแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทางที่จะเดินเข้าไปในถนนคนเดินครับ ถนนคนเดินก็จะมีแบบคนมาขายของอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเป็นเหมือนกับแหล่งหากินของที่นี่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทุกคนที่มาที่เชียงใหม่ ทุกคนก็ต้องมา แวะที่นี่ครับ ถ้าเกิดไม่มาที่นี่ก็เหมือนกับไม่ได้มาเชียงใหม่หรือเปล่าครับ ในส่วนนี้เราก็เข้าไปดูนะครับ ว่ามีอะไรขายบ้าง ส่วนใหญ่ที่ผมดูมาก็จะเป็นพวกอาหารแล้วว่าแล้วก็เสื้อผ้านะครับผม แล้วก็ลองไปดูกันดีกว่าครับเผื่อจะมีอะไรอร่อยๆกินกันด้วยครับ
ที่ผมให้เพื่อนแนะนำสถานที่เนี่ยก็เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยเคยเรียนที่เชียงใหม่ก็เลยรู้จักเชียงใหม่เป็นอย่างดีก็ประมาณนั้นครับโอเคครับผมก็เข้ามาในถนนคนเดินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยครับ พอผมเดินไปได้สักพักเนี่ยผมก็หยุดอยู่ที่ร้านหนึ่งครับร้านนี้เนี่ยคือร้านไอศครีมโมจิกลิ่นหอมมากไม่กินคงเสียดายแย่เลย
ไม่งั้นเดี๋ยว อาจารย์จะต้องเสียเงินพาผมไปโรงพยาบาลอีก อาจารย์โหดร้ายมาก
ตอนแรกกันนะครับคนสุดท้ายจ่ายตังค์ครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับอาจารย์
คนสุดท้ายครับจ่ายตังค์ครับ
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ชิมก่อน
งั้นก็ยืนอยู่เนี่ย
ดูมันจะเอาหน้ากากออก
เท่าไหร่ครับ ครับผม
อืมขอบคุณมากเลยครับอาจารย์
รวมหมดเก็บตังค์กับคนที่หน้าหน้าตาดู ดูมีเงินอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
ครับ
จริงๆอร่อยนะครับเพื่อนๆแต่ผมกินอาหารแล้วหน้าผมนิ่งอ่ะผมก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> แต่ว่าผมแนะนำนะร้านนี้ทำสะอาดแล้วก็มีหลายรสชาติให้เลือกนะมาลองชิมกันได้
โอ้โห
ไอติมโมจิก็เหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไงครับอิ่มจังตังอยู่ครบ
ใช่ครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยกลางกลางอยู่ครบ
สำหรับผมที่ได้มาเชียงใหม่เป็นครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกประทับใจมากๆทั้งผู้คนอาหารสถานที่มันดีมากๆเลยครับเพื่อนๆถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวนะแนะนำเลยครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าจะเป็นออกไปไหนก็ใส่แมสพกเจลล้างมือแล้วก็ขอให้ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้นะครับเพื่อนๆผมเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ แล้วถ้าอยากให้ผมไปท่องเที่ยวที่ไหนกันอีกเนี่ย คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลย สำหรับทริปหน้านะครับรอติดตามกันได้เลยว่าผมจะพาไปท่องเที่ยวที่ไหนกันอีกคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย